มีคำถามจากฟลอร์นะคะ เอามีสองคำถามแรกเป็นคำถามที่เกี่ยวกับการดูแลคนไข้นะคะ เอ่อมีถามว่าถ้าสามีนอกใจจะแนะนำผู้ป่วยให้ทำใจอย่างไรคะในแง่พุทธศาสนาค่ะ
อันนี้ก็เป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่งนะคือมันไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนะ เอ่ออย่างคนที่คลุ้มคลั่งเป็นบ้าเนี่ยพอสามีตายสามีนอกใจหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามีคำตอบว่าอ่ะคุณไปพูดอย่างนี้ แล้วมันจะได้ผลแบบเดียวกันกับทุกคน มันไม่ใช่แบบนั้น มันเป็นศิลปะนะที่ ยังยังผู้หญิงบางคน มีความยึดมั่นถือมั่นสูงมาโดยตัวของเขาเอง background ของเขาเป็นความเป็นอะไรที่ จะต้องให้ได้อย่างใจฉันถ้าไม่ได้อย่างใจฉันฉันจะแสดงอาการอาละวาดให้ดูไม่เกรงหน้าอินหน้าพรหมอะไรที่ไหนทั้งนั้นนี่ถ้าประเภทนี้นะคุณไปปลอบไม่ได้หรอกสามีไม่ใช่ของคุณนะ สามีเป็นอนัตตานะเขาจะด่าคุณให้นะ มันมันมันมีความจริงอยู่อย่างหนึ่ง เอ่อคนเนี่ยเป็นสิ่งสัมผัสนะเป็นสิ่งที่เอ่อมี มีกรรมเป็นของตัวเองมีพื้นของตัวเองมี background ของตัวเองไม่มีค่า absolute ไม่มีอะไรที่เป็นค่าสมบูรณ์นะที่คุณจะไปจัดการแก้ไขแล้วมันสามารถที่จะจัดการได้ครอบจักรวาลไปเสร็จเด็ดขาด การที่คุณจะแนะนำผู้หญิงคนหนึ่งให้ ทำใจ เมื่อสามีตีจากหรือเมื่อสามีทิ้งเมื่อสามีหย่านะ คุณคุณต้องประมาณถูกก่อนว่าเนี่ยอารมณ์แบบผู้หญิงคนนี้เนี่ยมันหนักแค่ไหน แล้วคุณจะใช้คำพูดอย่างเดียวได้หรือเปล่าถ้าบางคนเนี่ยคือคุณสั่งจ่ายยาได้ทันทีเห็นหน้าก็รู้แล้วนะไอ้แบบนี้เนี่ยมันมันมีความผิดปกติขั้นรุนแรงถึงขั้นที่ว่าถ้าคุณไม่ให้ยาเขาไม่มีทางสงบได้เขาไม่มีทางนอนนอนหลับได้อาจจะเป็นตั้งแต่ให้ให้ยานอนหลับนะครับจนไปกระทั่งให้ยาลดเคมีในสมองก็แล้วแต่นะว่าคุณจะพิจารณาเป็นเคสยังไงแต่ถ้าในทางพุทธ มันก็ไม่ได้แยกออกจากความเป็นจิตเวชเนี่ยเวลาที่จะรักษาผู้ป่วยทางจิตนะ คุณเป็นจิตแพทย์เนี่ย ถึงคุณบอกว่าคุณสนใจที่จะมารักษาในในทางพุทธเนี่ยคุณก็ทิ้งยาไม่ได้นะ ถ้าเขาอาการรุนแรงจริงๆยังไงยังไงคุณก็ต้องใช้ยาซึ่งยาเนี่ยเป็นอำนาจของคุณนะเป็นสิทธิ์เป็นสิทธิ์ขาดของคุณที่จะ ที่จะใช้แล้วจิตแพทย์เท่านั้นที่สั่งยาได้ พูดง่ายๆว่าพวกคุณเนี่ยมีอำนาจในมือขั้นต้นที่จะจัดการกับคนที่ไม่สามารถจัดการได้ด้วยวิธีทั่วไป ทีนี้ถ้าหากว่าเรามาพูดในแง่ของพุทธ ผมบอกไว้เลยว่าถ้าใจคุณยังไม่เข้าถึงความสุขในแบบของพุทธจริงๆนะคุณพูดได้สำนวนแบบไหนวาทะแบบไหน มันก็ยิงตัดขั้วหัวใจคนไข้ไม่ได้หรอก คุณต้องมีความสุขมีความเข้าถึงอะไรในแบบที่คุณจะพูดจริงๆมันถึงจะมี พลังมีความแรงมีมีอำนาจเนี่ยมีอำนาจทางใจเนี่ยที่จะมาสยบไอ้ความฟุ้งซ่านหรือว่าความ ระส่ำระสายในใจของคนเขาได้นะคนไข้ได้ สมมุติว่าคุณจะพูดว่า เออนี่นะคะสามีของคุณเนี่ย ทิ้งคุณไปแล้วนะ แล้วไอ้สิ่งที่เหลือเนี่ยมันมันไม่จำเป็นต้องเป็นความทุกข์นะ มันเป็นความสุขก็ได้ เป็นความสุขจากการที่อยู่คนเดียวก็ได้ นี่ถ้าคุณพูดออกมาจากความเข้าใจจริงๆนะคำพูดแบบนี้เป๊ะเลยนะ เขาคิดได้ขึ้นมาเขาคลิกขึ้นมาได้ทันทีเหมือนกัน เพราะกระแสทางใจของคุณเนี่ยมันมาทำให้เขาเกิดความรู้สึกว่าเออจริงด้วยอยู่คนเดียวไม่เห็นต้องเป็นทุกข์เลย อย่างน้อยที่สุดอาเขาอาจจะยังไม่ถึงขนาดว่าพลิกโลกเปลี่ยนจากโลกที่คว่ำเป็นโลกที่หงายแต่อย่างน้อยที่สุดในชั่วขณะนั้นที่เขาฟังคำของคุณแบบนี้เนี่ยเขาตื่นขึ้นมาวูบหนึ่ง เปิดโอกาสให้คุณพูดต่อได้ เปิดโอกาสให้คุณให้คำแนะนำต่อได้ เปิดโอกาสให้คุณพูดเรื่องอนิจจังได้เปิดโอกาสให้คุณพูดเรื่องอนัตตาได้ แต่ถ้าใจของคุณยังไม่ถึงเลยว่าไอ้ความสุขที่ได้อยู่คนเดียวมันเป็นยังไง แล้วคุณไปพูดคำนี้บอกว่า สามีคุณทิ้งไปแล้ว คุณไม่อยู่ตัวเองกับตัวเองอ่ะมีความสุขกับตัวเองดูนะลองดู เขาก็รู้ว่าคุณพูดออกมาแบบเพื่อที่จะสอนเขาโดยที่มันไม่มีความสุขอันเป็นตัวอย่างอยู่ในใจคุณกระจายมาถึงเขาเลยนะพูดง่ายๆสรุปนะถ้าคุณจะปลอบคนด้วยวิธีการแบบพุทธจริงๆคุณต้องเรียนแบบพระพุทธเจ้าตัวเองต้องเข้าถึงความสุขแบบพระพุทธเจ้าให้ได้ก่อนหรือใกล้เคียงกับพระพุทธเจ้าให้ได้ก่อน แล้วถึงเอาความสุขแบบนั้นมาเผยแพร่ต่อด้วยคำพูดของคุณเองก็ได้หรือด้วยคำพูดแบบพระพุทธเจ้าก็ได้คำไหนเนี่ยมันไม่จำกัดหรอก แต่สิ่งที่จำกัดก็คือใจของคุณเนี่ยจะต้องมีความสุขจริงๆเป็นตัวตั้งครับ